โอ้นี่ครับก็เขามาทำอะไรพี่มิม ทำอะไรนี่
ก็จะยกเจ้าส้มลายเครื่องขึ้นแล้วครับ
ใช่ไหม อะไรนะพี่มิม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอกดัมซิ่งครับ
เอาให้ช่างทำงานลูก
โน่ยังยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะ โอ้นี่ครับก็เขามาทำอะไรพี่มิม ทำอะไรนี่
ก็จะยกเจ้าส้มลายเครื่องขึ้นแล้วครับ
ใช่ไหม อะไรนะพี่มิมว่าอะไรนะ
เขาทำงานยาก
เขาทำงานยากโอ
ที่เกรง้ใจครับ
ให้พี่มิมถ่ายคนเดียว เย้
ผมเข้าใจครับ
เข้าใจครับเข้าใจครับ เข้าใจแล้ว
แต่ฝนมันจะมา
ใช่ไหม
ฝนมาแล้วยาก
ดินไม่ตกใส่นั่น ฝาน้ำมัน
ฝนมานี่ยากเลย
เครื่อง
ยากอะไรช่างเขาไม่ได้ปลูก
ไม่เหลือ
เนาะ
เขาพันเอ้ยเขาใส่เทปไว้อยู่มั้ง
เออ ไม่ให้ถ่าย
ฮะ
ไม่ให้ถ่าย
ทำไม
เดี๋ยวเขาเห็น ก็
กำ เดี๋ยวเขาเห็น
เขาก็ถอดล้อเขาไม่ได้ถ่ายน้ำมันเครื่อง
กำ
อีกแล้ว
ฮะ เฮ้ย
น้องนัดแย่งงาน
อะไรนะ
เสียใจมาก
เสียใจมาก
เนี่ยเวลาของอื่นเวลาถ่ายคลิปมันอยู่อยู่แต่อย่างเงี้ย ไม่สั่นเด้อ ของนั้นไม่หมามือแกอยู่อย่างเงี้ย เวลานี้เดี๋ยวก็เอียงบ้างเดี๋ยวเวลาแกคุยอย่างนั้นคุยอย่างนี้อย่างเงี้ย มันไม่สั่นอ่ะ
เคยเหลือนี่
ของผมนี่คู่
อันนี้ทรายทรายเอายัง
ฮะ วางแผนอะไรกันอะ
เอาแล้ว กินกับทราย
หน้าตาเคร่งเครียดหน้าตาเคร่งเครียด
โอ้คุยเรื่องอยู่
หน้าตาเคร่งเครียด
เขาเขาเขาให้ใส่มาห้าตัน
มีความลับอยู่
นี่มีความลับในใจ ฝนลงเม็ดแล้วอ่ะ
ลงไม่ได้ดีแล้วจะลงนี่ มาแล้วมาแล้ว
จานชูก็กำลังนั่งเล็งครับ นั่งทำคำเครียดแล้ว พรุ่งนี้ได้ขับแน่นอนครับ
โอ้โควิด โควิดมากเลยตัวนี้
นะ
จะเสื้ออะไรด้วย
ผมเลยขาเข้าก็ไม่ไป นึกว่าแต่แกจะเรียกไปธรรมดาเฉยๆ
ไปซื้อถึงประเทศไหน ถึงอีสานแล้ว
ทั่วเลย
ซื้อตัวไหนซื้อตัว
ฝนเริ่มลงเม็ดแล้ว
จออะไร
มาแล้วขยับแล้วครับ นั่นเห็นไหม ขยับเครื่องแล้ว ฝนมาแล้ว ถ่ายอย่างนี้ได้ไหมพี่มิมไม่เห็น
ได้แต่ยังไม่
ฝนมาแล้วครับงานเข้าแล้ว ฝนตกแล้ว ยังไง ฝนตกครับ
เอาไปเข้าไว้ในโรงนั่นก็ได้ เอาไปเข้าในโรงนั่นไป ยื่นแต่มือไป
จะเอายังไงดี
ตั้งไว้คืนเนาะ
ตั้งคืน เอาลงครับตั้งคืนครับ
ฝนมาแล้วครับ
เนาะทำยากเลย ตั้งกลับคืนแล้วครับ
ครับ
เนี่ยเห็นไหมตั้งขาแล้วครับทุกคน นี่เราเริ่มตั้งขากลับไว้เป็นเหมือนเดิมครับไม่รู้จะยังไงครับ ฝนตกด้วย ไม่ให้เห็นหน้าช่างนะ โอ้นู่นเขาไปอะไรกันต่อ
เออโน่ยัง
แล้วก็ดูอาจารย์ชูนี่แหละ
นี่ยังเป็นกรีดนี่
นี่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 ดูนิ้วดูนิ้ว
เออ ได้กรีดเลย ก็จะเปลี่ยนใบเลยเนาะ ในพัน
นั่นแหละพี่มิมทำไมเขาตั้งไว้เป็นเหมือนเดิม
ฮะ
ทำไมเขาตั้งเหมือนเดิม
ตั้งเดี๋ยวเขาจะ มัดใหม่มั้ง
อ๋อย้ายมัดที่ใหม่ อาจารย์ชูนั่งแบบว่าอันนี้ละขาวแล้ว <laughs> อาจารย์ชูครับ ก็ไปย้ายรถกลับมาครับเพื่อมายกเครื่องเจ้าส้มลายครับ เพื่อวงการนี้ครับ พี่มิมก็อยู่นี่แหละครับ
ครับผมครับครับ
ก็ติดสถานการณ์ใช่ไหม เฮ้ยแต่ผมทำให้เด้อ
หืม
ทำเลยไหม
ทำอะไร
เปลี่ยนที่อยู่ใหม่
นี่
อืม
อุ้ยเดี๋ยวมันจะพลาดไปหมดนะ
ดีจะพลาดยังไง
เดี๋ยวก็ไปทั่วอีก
ไม่ทั่วหรอก นี่ก็เสียตินไปอัดสายมาแล้ว เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ โอ้ อันนี้เขาไม่ทำไมเขาต้องเรียกกา
ถ้า หืม
ทำไมเขาต้องเรียกกา
ทำไมเขาเรียกกาใช่ไหม
ใช่
ทำไมเขาไม่เรียกนกกระปูดวะ
ใช่ จานชู แล้วแบบว่าให้เห็นอันนี้ได้ไหม เสียตินบอกไม่ให้เห็นถ่ายเห็นช่างนะผมก็ไม่กล้าถ่ายครับ ผมถ่ายแต่อาจารย์ชูเลย นั่งปากบิดปากเบี้ยวอยู่ <laughs> เออ เพื่อวงการนี้ครับเดี๋ยวได้ได้ขับรถเจ้าส้มลายแล้ววางเครื่อง เสียตินก็อยู่นู่นแหละ เราต้องสต็อปแล้วคนล้างครับ ใช่แต่เสียตินแน่นอน ยังไม่ครบแปดนาทีเลย
นะ
ยังไม่ครบแปดนาทีเลย
สาม
กำ
ได้กี่นาทีอ่ะ
เจ็ดนาทีเอง
นั่งทำไมไม่ถ่าย
<laughs> เอาเขาไม่ให้เห็นหน้าช่างมาใช่ปะ
ไม่ถ่าย เก็บปดสิ ห้ามเห็นหน้า
ถ่ายแต่ว่าตัวได้แต่ห้ามเห็นหน้า อ๋อนึกว่าห้ามถ่ายเห็นตัวเห็นหน้าเลย ไม่รู้เนาะ จานชูครับ ย้ายกลับไปนู่นอีกไหมไหม
ย้าย
ไม่ย้าย ย้ายไปอีก
ยังไม่เสร็จเลย
เหรอ โอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ